สวัสดีครับ พ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ แลงนี้กินง่ายๆ สไตล์อ้ายเจตกับครัวคุณเจตนะครับ มื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็สิคั่วหมูสามชั้นนะครับ หมูสามชั้นคั่วเกลือนะครับ อันนี้หมูสามชั้นนี่ผมก็คลุกเกลือแล้วนะครับ เราก็เอามาทอดมาคั่วก่อนนะครับ คั่วนะครับ เครื่องปรุงก็สิมีนะครับ หอมกับพริกขี้หนูหั่นนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำมันหอยครับ เดี๋ยวผมจะคั่วนะครับ เอารีดน้ำมันออกอีกจักหน้อยหนึ่งก่อนนะครับ โอ้ บ่มีผู้ถ่ายให้ ทั้งเฮ็ดทั้งถ่ายนะครับ เอา จากนั้นก็สิใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ น้ำมันหอยจักหน่อย พอมันหอมเป็นกระใสนะครับ ต้องซื้อแล้วครับ ก็ตามด้วยนี่เลยครับ ซีอิ๊วขาวจักหน่อยนะครับ ส่ำนี้ก็น่ากินแล้วนะครับ นี่นะครับ ข้าวสวยฮ้อนๆ นะครับ เอามากินนำกันนะครับเด้อ